เฮ้ยผมไม่ได้หรอกก็เดี๋ยวเอ็มมันก็แป๊บแป๊บ
ไร้สา
แล้วก็หายไปเลยไอ้เหี้ย
ไม่มีทาง
นั่นแหละ
ไม่มีทางเหี้ยอะไรครั้งนี้เป็นไปแล้ว
อย่าให้เห็นแล้วกันวันนี้อย่าให้เห็นนะว่าใครแวบไป
มึงคนเดียวอะไรที่จะเป็นนี่
Co-op Campaign Online Private ด่านฉากไหนว่าระดับ Hard ใช่ไหมที่เราเล่นไว้อะ
เอ๊ะไม่ใช่ Nightmare เหรอ
Hard Hard มี insane extreme มาพวกมึงเล่นไม่ไหว ที่เราเล่นเล่นเล่น Hard มาตลอด อันนี้อ่าด่านเวกัสนี่ episode เก้าเวกัส ฉากแรก A Bad Hand จัดไป เช่นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เห็นไหมกูบอกแล้วแป๊บหนึ่งทุกทีอะ
Change character อ่าโอเคเรียบร้อย
ก็อยากจะตายเหลือเกิน
เฮ้ยกูต้องแต่งปืนก่อนหรอวะไม่ต้องมั้ง
มันก็อยู่ซ้ำมาเดือนที่เป็นคดีแล้วมึงได้เล่นอะไรแล้วไง
Custom เออนั่นมันไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วอ่ะ ready พร้อม go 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 ใครช้า โดนซอมบี้กัด
กูเห็นแต่มึงไงโดนกัด
ดูเดี๋ยวคอยดูรอบนี้คือสมาธิเต็มที่แล้ว คราวที่แล้วเล่นแบบไม่ค่อยมีสมาธิ
นี่เป็นปากผมเห็นต้องเป็นต้องต้องนั่งโหลดเลย
ไอ้เบนซ์กดเดจะได้ไปเร็ว
เล่นช้าจังวะเบนซ์มึงเนี่ย
เดี๋ยวผมเช็คของก่อน ผมเช็คของกันว่าผมมีของที่พวกพี่มีเปล่าก็เลยเพราะสงสัยว่าทำไมพวกพี่ต้องโหลดวะงง
ๆมันคงไม่ได้เกี่ยวกับตัวไอ้พวกนี้หรอกน่าจะเป็นของอย่างอื่น
อะไร
กูไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่อัพมานี่อัพแมทไม่ได้อ่านรายละเอียด
ไม่ถ้าอยากรู้มึงต้องไปอ่านแพท แพทโน้ตอะ
Chapter หนึ่ง A Bad Hand
แต่เดี๋ยวมึงก็เลิกแล้วมึงจะไปอ่านทำไมให้เหนื่อย
ใช่
ไม่อยากจะเล่น ดูว่าน้องๆคนคนไม่อยากจะเล่นแต่ชวนคนอื่นเล่นเกมแล้วงงๆ
Welcome to Vegas
Waiting for other player
น่าจะเป็นเจม
เอ้ยนี่มันเล่นแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ที่เอ็มมันโดดกลางที่มันอยู่ดีมันก็หายหัวไปเองอะกลางทางจำไม่ได้ไง
ใช่เปล่าจำผิดเปล่า
เอา
จำผิดที่อะไรด่านที่มีเพื่อพายุทราย
จำได้ว่ากูเป็นผู้นำเลยนะแต่
That's where the message cuts off.
นั้นน่ะ
Big Ben's a music producer.
ผู้นำเฮียอะไรบอกรอแล้วก็หายไปเลย
Rapper.
He's gotta have connections that can get us out of here.
เฮ้ยมีคำว่าไทยด้วย
Assuming he's still alive, and that was really him.
ใช่
We won't know until we get to the Palermo.
ไทยเฮลคนไทยช่วยด้วยคนไทยยังช่วยตัวเองไม่ได้เลยแล้วทำไมไม่มีใครกด skip วะ
There'll be a lot of Zeke between us and Banks.
เขา skip ทำไมบ้าเปล่าเปลี่ยนอาวุธ
เดี๋ยวที่
Yeah, we're packing
ยังไงวะ
เดี๋ยวที่เอ็มมันเดี๋ยวที่เอ็มมัน
ขอลองเช็คก่อนนะ
We
บ่นไง
หนึ่งสอง
can't just sneak past all of them.
สามสามปืนที่
เฮ้ย
We head toward the Palermo.
สาม
We grab any ammo we find on our way.
Let's keep the volume down.
มาแล้วใครเล่นอะไรเนี่ย
Need more ammo!
อ้าวกระสุนไม่มี
ยังโอ้พี่เอ็มไม่ได้อ่านเนื้อเรื่อง
ก็ไม่มีผลดีมึงไม่ฟังไง
เออกูลืมใช้มีดฆ่ามันได้นะอย่าลืม
The police station should have weapons and ammo we can use.
กดต่อยมันอัน ไหนนะพี่กดอ๋อ F
มีคนเปิด
โอ้ย
อะไรวะ
นายข้างหน้าเปิดปืนอยู่ข้างหน้า
ระวังนะไอตัวที่นั่งอยู่เนี่ยไอตัวที่นั่งอยู่ระวังนะ
Shit, it's locked up.
เข้ามาแล้ว
เอาเอาไอเจิดไปฟัน
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เอาผม
ระวังระวัง
เอ็มจะวิ่งดิ
ต้องลงตรงนี้เหรอใช่ป่ะ
Heads up! Got a lurker nearby.
บอกให้ลิส
อ๋อใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ลงมาข้างล่างเฮ้ย
เข้าไป
ไม่ปิดไม่ดัง
มีเสียง
ขวาขวา
ก็เมื่อกี้เขาก็พูดอยู่ว่ามีตัว lurker อยู่ทางนี้
Anyone find that key card yet?
คีย์การ์ดคีย์การ์ดอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่มีไฟฉายหรือเกมนี้
โอ้มี
ไม่มี
ตัว gas mask ตรงนี้เลยว่ะคีย์การ์ดเฮ้ย
มีแต่น่าจะปุ่มอื่นหรือเปล่า
มันมาทำไมเนี่ยเฮ้ย gas mask
Vehicles have been sitting for a while. None of them will start.
ขึ้นชั้นสองไปเอากระสุนได้นะ
แน่ แน่คีย์การ์ดตรงนั้นเปล่า
เสียงนี้มันเสียงอันนี้เนี่ย
เจอแล้ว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  เรียบร้อยเดี๋ยวกลับขึ้น ไป
Keycard is in my possession. We can get into the weapons now.
ไม่รู้นะ
ที่มึงเรียกถ้าคุณนึกว่ามึงหลง
ต้องให้กูเปิดป่ะหรือใครก็ได้วะ
There's
ก็คนที่
อะไร
definitely a lurker
คีย์การ์ดกูได้คีย์
พี่เอ็ม
around here.
การ์ดมาแล้วอ่ะเปิดแล้วนะเปิดแล้วนะตามมาตามมา
ก็ มึงก็ไปเปิดดิไปเปิดก็ได้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไอ้คิดอัตวชนกูก็นึกว่า
Let's grab what we need.
มาเลย
ทองเหลือง
Weapons, ammo, and let's do it fast.
กระสุนเพียบตรงเนี้ยมา
Yeah, we've already wasted enough time in this place.
Just what you needed.
คราวนี้แหละกูจะได้โชว์ฝีมือ
อ้าวกด เก็บของนะไอ้ที่ลืมว่ะ
<laughs> อันนี้ปืนกลปืนกลนะเจอลูกซอง
กดอีไง
แต่ไม่
กับระเบิดเคลมอร์ปืนสามเป็นปืนระเบิดไปทางไหนวะทางนี้
เนี่ยพี่มีบีสเปิดได้
ไม่ไปเปิดหลังก็ได้มั้งอะไรแรกๆน่าจะของไม่ห่วย
Heads up! Got a lurker
ไปยังไปไป
เอาเป็นเอาเป็นของเว็บก็ได้นะเนี่ยเอาแบบช่วง
nearby.
Everyone come here!
เว็บ
ก็ไปเอาตรงช่วงที่ต้องกัน เวฟดีกว่าถ้าอย่างนั้น
Let's do it to it!
Banks said he was holed up in the Palermo over there.
น่าจะมันน่าจะให้ของที่ดีกว่า
Police station
ประตูมันปิดไม่ทัน
We just have to get to it.
ตรงนี้
อ๋ออ๋อ ใจเย็น ไอ้หนุ่มทั้งหลาย
They were too loud.
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
เอาระเบิดพี่เอ็ม
กูไม่ได้ยิง
พี่เอ็มยิงอยู่คนเดียว
กูเนี่ยยิง
กูไม่ได้ยิงถังแก๊สไอ้กดยิงกดบอก หมาเปล่าเวฟอะกูได้ใช้ลูกซอง
เจอมีของอยู่ข้างล่างเห็นป่ะ
เฮ้ยหลัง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 
เดี๋ยวเราก็เอาไอ้หนุ่ม
เวียนเวียน
ลงลงลงเจอลง
ผมลงแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เฮ้ยโอ้โหตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
หลัง บี ทู บี บี ทู บี บี ทู บี
Ripper ตาย
บอกเข้ามาแล้วแต่พวกนั้นอยู่ข้างล่างสองคน
เฮ้ยต้องขึ้นเข้าไปข้างใน
มันต้องลงมาไม่ใช่เหรอ
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ ตามตามตามลูกศรไปอ่ะ
น่ะมันลิสต์เจอเดี๋ยวนี้ก่อน
Armed to mine.
อย่าตามมานะกูวางระเบิดไว้แล้ว
I'm reloading.
รีโหลดแป๊บหนึ่ง
แต่ที่เก็บไว้วางตรงที่มันต้องวางไอ้บ้า
ก็เผื่อกลัวมันตามมาข้างหลัง
ห่วยอะไรหรอไม่ใช่เวฟใหญ่
จัดไป
มีรถมีรถบรรทุกว่ะให้รถตู้รถตู้ เดี๋ยวดูรถตู้
ตู้เหรอ
บริส แบบนี้ให้ระเบิดตอนนี้เรามีอ่าบิสสองคนแต่
มีไหม
เฮ้ยยังมั้งพี่ของกำลังฟู
มีบรีดไหมมีบรีดไหมหรือเราจะเก็บบรีดไหม
เก็บเก็บเก็บ
ไม่มีอะไรเลย
ของกำลังกำลังฟู
เฮ้ยเกมว่ะ
ไป
แต่เลือด <laughs> ทุกคนไม่ได้ฟูกันแล้ว
เลือดมันไม่ฟูแน่
My cousin has a dress shop
อยู่แล้ว
อื ม
like this in El Paso.
กูมีบีชาร์จอันนึงเหมือนกัน
Hope she's okay.
เปิดอันไหนก็จะเปิดอันไหนก็บอกเพื่อนเสียงอะไรวะ
My luck's getting worse.
เฮ้ย
We have a sandstorm.
ไประเบิด
We should head through the water park.
เฮ้ยแก๊สแมสอีกแล้วอือหือ
See the doctor?
โอ้โห
วิ
ใครวางระเบิดตรงนี้วะเนี่ยหนีก่อนไรสัตว์
โอ้ย ไม่ให้มันไม่ให้มันขึ้นมา
บอกแล้วมีอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เก่งปะ นี่ไงเห็นไหม
เก่งเหี้ยอะไรล่ะ
มันขึ้นมาไม่ได้หรอก
ต้องลงไป
ไปลง
ต้องลงไปแล้ว
This is why I never went to the beach.
ต้องเข้าไปทางไหนวะเนี่ย
เดี๋ยววะ
Getting harder to move and see with.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ้ยตรงนี้ต้องล้างหน้าด้วยนี่หว่าตรงนี้ใช่ไหม ทรายจะก่อนหน้า
ต้องต้องสะบัดหน้าออก
รีบเข้าไปข้างในก่อน รีบเข้าหลบหลบพายุทราย ล้างตาก่อนเข้ามาแล้ว
Nice to be out of that.
นี่เนี่ยช่วยชีวิตมึงไว้ได้เบนซ์
อ๋อไปอยู่
ตัวเอง
ถ้ามึงโดนแค่นั้นตายมึงก็ทิชชู่อะไรเหี้ย
เอาปืนอะไรดีตรงนี้ปืนกลดีกว่าไหมรอบนี้
Yeah, I'll take this.
เอ็ม สิบหก
They're here. Let's do this.
พร้อมยังไป
Everyone, come together!
ต้องหาที่หลบกำบัง
ระวังหลังก่อน
เข้าไปที่ถ้ำอ่ะ
เคลียร์หลังก่อน
มายัง
ไอ้ไอ้นี่จะรีบไปทำไมวะ
อ้าวยังไม่หมดเหรอ
อุ้ยเหี้ยแล้วเนี่ย
มึงดูดิมันมีบอกอยู่
We go through this cafe, we can get to the other side of the park.
ว่ามันเวฟมาทาง ไหน
Of course! It doesn't have power.
เอ้ยอย่างงี้พี่เฉยนี่มา
Why would it?
เดี๋ยว
กูเชื่อเลย
Let's hope there's a spare battery out here.
มาหาแบตเตอรี่
กับคิวเสร็จ
Close one. Thanks.
คิวพี่
Everyone, let's go.
ไป เข้าถ้ำก่อน
ปล่อยนะมันมันต้องไปเอาของนะ
เข้าอุโมงค์ก่อน
More quarters for the machine.
เพียบ
หลังมาผมไม่มาเอ้ยหลังหลัง
ตั้งป้อมยิงก่อนตั้งป้อมยิงก่อนเลย
ทำไมตัวมันใหญ่ๆเลย
มีหลังมี
ดูหลังมันนะเจมส์
เว้ย หมดละหลัง
ข้างหน้ายังมีอยู่
น่ามีปล่อย
Switching mag!
รีโหลด
This'll feel good.
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Remember, a battery is our priority.
ก็หลังสองก็หลัง
โอ้ตกใจเลยเหลืองเหลือง
เข้าทางซ้ายก่อนก็ได้
อืมพี่เมย์เป็นคนที่ตกใจเลยเนี่ย
ๆมัน
อันนี้อะไรวะอ๋อแบตเตอรี่หาแบตเตอรี่มาก่อน
แบตเตอรี่
ไปทางไหนก่อน เอ้ยเคลียร์กัน
มา มันจอยพิกอัพ วิ่งตามมา
อ่ะ ไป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 
มีของตรงนี้เก็บด้วยกล่อง
Got us a battery.
กูได้ฟิกแบตเตอรี่มาแล้ว
Going back to the car.
อ่ะไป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 
เดี๋ยวกูจะไปฟาร์ม
To get out of the
เอาเสร็จยังเนี่ย
ใครยิงใครยิง
ยัง
ตีอยู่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 
ก็ยิงไป
Juggernaut coming this way!
เอารถมาไหน
รถมาผมหายแล้ว มาแล้วข้างหลังเรานะ
Need to get through these things!
มา
มองไม่เห็น
พี่กด
ไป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 
Juggernaut! Let's just find a battery in a
เอ้ย
เฮ้ยวิ่งไปนู่นแล้วจังน็อต
Stop it!
ล้างตาก่อน
Ugh.
ตายเข้าตา
It's all in my mouth!
อ่ะไปวิ่ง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 
อย่างนี้มันขึ้นที่
เติมกระสุน
pick up อ่ะไป pick up อ่ะ
เจอกระสุนก่อนไงไปเป้าหมายต่อไปขึ้นแล้ว
นี่โดดข้ามไม่ได้ทุเรศชิบหาย
มีตัววิ่งตามหลังมา เข้าที่เข้าข้างในไว้ก่อนเข้าข้างในไว้ก่อน
Got a battery.
กลับไปเลยกลับไป
Going to the door.
เอาผมจะมาละ
ต้องใส่ทีละอัน
ก็เจมส์แล้วต้องตาม ไป
Here they come! Got eyes on the lurker!
ไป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 
เอ็มขึ้นไปพี่เอ็มขึ้นไปเอาสิ
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
ไปเจมส์ไปพี่อยู่หลังอยู่
นี่มาเอ็มนี่
เดี๋ยวตาซาสายเข้าตาแป๊บนึง
โอ้โหพี่เอ็มไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ก็ได้นะเดินก็ไม่ได้
ไปเลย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 
ไอ้อะบูบูที่เรา
ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วนะ
โอ้โหกูจะตายแล้วรอพี่เอ็ม
กูไปอยู่ตรงนู้นว่ะเดี๋ยวเข้าที่หลบก่อน ตาบอด
เราต้องหาเลยเกม
How the hell are we gonna find a battery in this?
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เกมเห็นป่ะจุดนั้นน่ะวิ่งไปเลย
กำลังวิ่งไปกูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปด้วยกันเลย
ก็
Picked up a battery.
จะไป
กำลังกลับไปกำลังกลับไป
Returning to the gate. We've got an infector!
เบนเบน
มีต่อแล้วนะ
กลับมาก็รีบกลับ เดี๋ยวเบนยังไม่วิ่งกลับมาเลย
กำลังกลับไปแป๊บนึงโดนไล่อยู่
I got a battery!
พี่เอ็มวิ่งออกไปแล้วไม่ไม่ไม่มาช่วยกันดู
เอาไม่ ทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางนี้ทางนี้หลงทาง
ไม่วิ่งออกมาช่วยกันดู
กำลังกลับไป ถึงแล้ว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 ยิงคู่กันด้วย
พี่เอ็มตั้งสติน้อย
ถึงแล้วนี่ไงเราเอาวางแล้วครบแล้ว
อุ้ยต้น
เฮียกูโดนอะไรวะ
Find one that's still alive.
จากน็อต เฮ้ย
ฮะ มึงโดนอะไรวะ
เข้ามาหลบก่อนเข้ามาหลบภัยก่อน
คือพี่เอ็มแม่งไม่มีสติเลยอ่ะ
เฮ้ย
เปิด
ระเบิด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 
ระเบิดระเบิด
We have power!
คือมึงตั้งสติก่อนพี่เอ็มก่อนจะเล่นผมวิ่งไม่รู้วิ่งไปนู่น
ก็กูเห็นว่ากูวิ่งไปเอาของมาอยู่
แล้วทำไมไม่รอคนที่เขาไปเอาด้วยล่ะ มันเอามายังไม่ครบเลย
ผมว่าได้ได้เวลาเปิดบีทละ
ถอยเข้ามาถอยเข้ามาถอยเข้ามา
มันมีมันมี
เอา
No time
แล้วพี่เอ็มอยู่ข้างล่างกูแท้ๆไม่ดู
ไปล้ม
หลังหลังหลัง
You hear that gunfire?
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
ไม่
ดึงไปดึงไปดึงไป
ไม่มีสติเลย
Maybe we should lay down some defenses.
ผมว่าได้เวลาเปิดบีทไปแล้วเพราะว่ามันจะเป็นเวฟ
Just in case.
น่าจะ
เปิดเลยตอนนี้เวฟมันเข้าอยู่
ไอ้ยี่นี่ก็วะตีกูจังอืม อ่ะได้อะไรบ้าง
เยี่ยม
มีอะไรไหมเจมส์
มียาพี่ใครรับยา
มี
ใครรับยาดี
ลวดหนาม
พี่พี่พี่กดแล้วกัน
ลวดไฟฟ้า
ได้แล้ว
ไฟฟ้ากันตรงนี้ไว้แล้วกัน
เดี๋ยวก็พี่รับอะไร
อันนี้เป็นเก็ตที่ไปชุบ
เอาอีกฮะเอางั้นมึง นิ้วกูหน่อย
High voltage is ready.
นะมีชั้นมี
ไม่มันมันเป็นที่อะไรอะที่ชุบอะ
มีชั้นบนด้วย
อ๋อที่กูเธอนี่หว่า
มันไม่ได้แบบฮิวเลย
มันเทียตัวเองไม่ได้นะเพราะมันไม่มีของ
มี healer อยู่ข้างบนเนี่ยมีกระเป๋าพยาบาลอยู่ข้างบน
น่าจะกันเวฟแล้วนะ
ไม่ได้กันเวลนะนี่กันเวลนะ
ด้านต่อนี่ได้
This works.
เอ้ยผมมีมียา
เอส เอ็ม จ
อ่าทำอะไรก็ทำแล้วครับ
ี
ฮิวพี่เอ้ยฮิวเบน
ไม่มีกล่องวางของอยู่วะตรงนี้ auto turret มี mortar ตรงนี้
สอง
ลองรีแล้วนะ
โอเคไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
มาทางนี้มาทาง ที่กูยืนอยู่เนี่ยไม่รู้จะบอกทางไหนที่มีโรงแรมอะ
หาของเจอป่ะ
สอง
Armed to mine.
มาทางไหนนะทางนี้ใช่ไหมโอเค วางกับดักเอาไว้เผื่อมันปีนมาด้านหลังเรา
Claymore's active.
เกมนี้เหมือน mark ไม่ได้ใช่ไหม
อืมไม่ได้
ได้ mark ได้อยู่นะ
นั่งไง
mark กดตัวอะไรพี่
Armed to mine.
จำไม่ได้ว่าตั้งตั้งไว้เหมือนกันหรือเปล่า
เมาส์กลางว่าปกติปกติมันน่าจะเมาส์กลางถ้าถ้าถ้าเป็นเกมที่ทำมาดี
เออ
เมาส์กลางไม่ได้นะ
They're attacking from the left.
ทางซ้าย ทางซ้ายมี mortar
อย่าอย่าอย่า
บู ตูม อืม
ไม่กูกด กูกดเลื่อน เมาส์เปลี่ยน
I believe in gold star
ปืนไม่ได้
เราน่าจะมีตัวหลุดไปข้างล่างอยู่ดูด้วย
service.
มอต้า
เฮ้ย
หลังหลังหลัง
I'm reloading.
ตรงไหน
A solution to our problem.
เก็บปืนกูหมดแล้ว
กลับไปเติมกระสุนสิ
ไม่ไม่ปืนพิเศษกูใช้หมดแล้ว
ย้ายฝั่งแล้วย้ายฝั่งแล้วย้ายฝั่งแล้ว
ย้าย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  อืม
อะไรอะเสียงบู
เสียงบู
วะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ใครเห็นบูบอกเลยนะไม่เห็นนะทางเนี้ย
กูดูกูยิงข้างหลังอยู่
Your eyes on that bull.
มาแล้วมาแล้วหลัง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 
ตอนนี้เคลียร์ข้างหน้าอยู่
เหี้ยอยู่ข้างหลังทำไมอยู่
ตีอยู่ตีอยู่
เลี้ยวขวาวะ ไอ้เหี้ยอยู่เลี้ยวขวาเฉย
กูดูข้างหลังอยู่ ย้ายที่ป่ะ
เฮ้ย
ข้างหลัง
ยัง
ผ่าน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาในห้อง
ซอมบี้ทีโพสว่ะ
นี่ไงนี่ไงเข้ามาข้างหลังประตูด้านหลังได้แล้ว
ไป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 
มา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  go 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 โอ้ข้างนอกอีกแล้ววิ่งวิ่งไปเลย
เนี่ยอยู่นี่เลย
เฮียมันก็ไม่ไม่เล่นต่อ
รู้สึกที่เอ็มแม่งหายตัวเดี๋ยวมันหายตัว
ใช่เปล่า
โอ้ย
เฮ้ย
เอาไปพี่เอาไปพี่ไม่โดน
อะไร เย็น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 
ไม่พี่ไม่โดนมันโดนผมอะ
กูอยู่ข้างหลังมึงนี่ ข้างหน้า
คิมเมอร์ต้องรีบวิ่งไปนี่แล้วพี่
ไปไปไป ไปไปไป go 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 go
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
แตกแตก
ไปไปไปวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
พี่อะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวไปนึง ไฟเข้าตาไฟเข้าตา
ก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดที่เห็นแล้ว
นี่บีดบีดพี่บีดบีด
มาละ
มีบีดบีด
ไอเอ็มมามาเปิดประตูไอ้
มามากูมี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  กำลังไปกำลังไปถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะพี่หลังตรงกู
เฮ้ย
เดี๋ยววะอ๋อคุยวิ่งเลย
วิ่งเลยแล้วไอ้เหี้ยไม่ดูเลย
ถ้าเป็นไปได้ไอ้กระเป๋ายา สีแดงให้ผม
Try not to breathe it in.
ก็ได้นะ
อ่า
ผมมีพวกนี้ ผมเป็นหมอ
อ่ะ เรียบร้อย
Ready to blow the door.
Glad to taste something that's not sand.
บึ้ม
Anyone know first aid?
มีอะไรบ้าง
มีที่เติม
แถวนี้อ่ะ แถวนี้ปืนไม่มี
There's a rat pack coming!
มีหนูมีหนูอ่ะต้องต้องยิงมาเลยใช่ไหมหนูเนี่ย
อะไรเนี่ย ใส่พี่
หนีไปแล้ววะ
ไหน
Switching mag.
ต้องลงไปข้างล่างเลยใช่ไหม
ดูก่อนไหม
ฆ่าหนูหมดยังไง
เสียงมัน มันไม่ได้หายไปไหนอ่ะเหมือนมันอยู่ใต้ตีนเรา
เออ
Ugh. It's all in my mouth.
อ่ะลงไปล่อคนหนึ่งก่อนเดี๋ยวก็รู้เลย
ตายเข้าตา ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ข้างหลังไอ้เหี้ย ข้างหลังมีหนู
Rat has them in the place!
โอ้ยล้างตาก่อนล้างตาก่อน
Oh, no more rats.
เอาวิ่งไปวิ่งไปที่จุดนี้เลย รวมพลจุดรวมพล
We need to stick together!
ข้างในแล้ว
ก็เลย
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเราต้องไล่ไปปิดหน้าต่าง
อ้าว
Everyone healthy?
Yeah, we barely got out of the Baron Casino.
ตรงนี้พี่เอ็มพี่พี่ เอ็มทิ้งทิ้งไปเลย
But once this train's running, we're out of this city.
เดี๋ยว
Barricade window close the gate
ไปเฮ้ยมาแล้ว
เรื่องของคน
This is good. We got this place up. Throw some shit in the way we
Reload แป๊บ
There's some supplies out there that we could use.
Pick up material
ต้องหาของด้วย
ได้แล้วหนึ่ง อย่าง
This'll work.
เอาเอาไอ้อุปกรณ์ไปด้วย
เฮ้ย เฮ้ย Walker อยู่ข้างบน
เป็นพี่เหรอ
เจอยังวะ
กำลังยิงไอ้ดำอยู่
เฮ้ย
Need that barricade to hold back the Zeke.
เลซิสเหรอ
โอเคเจอแล้วอิน item อีกอย่างหนึ่งอะอยู่ข้างหลังนี่
อ๋อไอ้เฮียมันให้นี่
Barricade หน้าต่างเอ้ยกำลังทำอยู่
There's a gas trap.
โอเคติดแล้ว
Barricade's been reinforced.
เออแม่
Switching mags.
ไอ้ดมดีเลย
Barricade ไปแล้ว
Reinforce the barricade.
ตอนนี้มีกระเป๋าระเบิดอยู่
จุดเติมพลิส
Yeah, perfect for a barricade.
We need to get going on the barricade.
กำลังไปวางไปปิดประตู
อ่ะไปไป
พี่เอ็มจะโดดลงไป
มันให้ interact เลยจะ interact เลยเปล่า
กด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 
กดเลยกดเลยกดเลย
Secured the gate.
เรียบร้อยแล้ว
กลับ
นี่ก็
ตรงนี้
นี่
ลิ้น
อีกที่หนึ่ง
ก็ปิดละ
นุ่นลิ้นนุ่น
อยู่ประตู
ต้องหาโค้ดเกตอีกที
อ่ะปิดละ สองแล้ว
Gates closed.
อีกบานหนึ่งหมดยังหมดแล้วนะ
ขึ้นบนนะขึ้นบนนะ
เอ้ยตัวตัวลง มา
We can help. We should shoot down at them from upstairs.
ไปข้างบนดีกว่าไหม
เตรียมฟอร์ดโบ ข้างบนมาแล้ว
ก็ไปไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้พี่
อ่ะไปไปข้างหลัง
ฮะมันต้องขึ้นข้างบน
หาทางขึ้นนี่ไงนี่ไงบันได
นี่ไงทางนี้
เปิดแล้ว
นี้บันไดนี้
มันเปิดแล้วมันเปิด เปิดไปแล้ว
เจ็บปะตามเจนำไปเลย
ต้องรีบละมันเป็นเวฟเลยอันเนี้ย
ไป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 
ได้มันเป็นเวฟ
มันจับเวลาเลยอะ
หาของตั้งเลยด่วนเจอแล้วอีกอย่างหนึ่ง mortar
We can use these defenses.
มีไหมล่ะ
ตรงนี้วางไม่มีที่วาง mortar ตรงนี้ ไหนวะ
ตรงนี้มีบลีดนะ ตอนนี้มีเติมมาพูด
วางไว้นานอาจจะดี
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วที่วาง
ครับ
mortar อยู่นี่
สามสิบสี่วิ
Ready to blast off.
ไม่มีของแล้ว
มีมีที่เติม supply มี supply หนึ่งอันตรงนี้
สปายเก็บไปแล้วหนึ่งอัน
ผมนี่แบบ
ไม่มีของแล้ววะมีแค่นี้
นี่ละ
โอ้หมอปั๊บเหรอ
เดี๋ยว supply กัน
Uh, I can use this.
ไปโอ้ไปโอ้ แสดงว่าหลังต้องมาแน่เลยทำไมมันมี
มันมาตรงที่มันมีรูอะ
ป้อมปืนอยู่
จะได้วางระเบิดดัก
มันมาทุกด้านอยู่แล้วเกมนี้
จะได้วางระเบิดดักไว้
รอดูเวฟมาแล้วค่อยวาง
พร้อมลุย
They're here.
หน้าเลย
มอต้ามอต้าตรงกลางตรงกลางตรงกลางได้
Let's do this.
อะไรคุรี่พวกผมเลยพี่
มอก้าตรงกลางไม่ได้มอก้าฝั่งมันหันไปทางอื่น
อ้าวที่ไหน
มอต้าได้มาไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ก็เตรียมยิงเลย
อืม
ยืนยิงธรรมดานี่แหละถ้าไม่ได้
ใช่มอต้าปุ๊บ
ใครไปรอยิงท้ายข้างล่างให้หน่อยเดี๋ยวมันปีนขึ้นทางมอต้า
โอ้ย ผมมีตรงตรงจุดจุดศูนย์กลางอยู่
ดูก่อนมาจากทางไหนได้บ้าง ตรงนี้ไม่มี
ตั้งมอต้าโง่โง่แบบนี้
มันจะมาจากข้างหลังได้ปะวะ
จะด่า น่าจะมาจากข้างหลังระวัง
ไฟ defense ตรงนี้เห็นปะเนี่ย
มี จุดศูนย์กลาง
We have to protect our front.
มันมาแล้ว
ระวังประตูแตกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยนี่ไง มันแอบเป็นแอบขึ้นทางขวา
เดี๋ยวข้างล่าง
Mark the mine.
ระเบิดอุ้ย
อุ้ยเหี้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
I believe in you.
เอ้ยเราต้องรีบรีบเนี่ย
ย้ายแทงย้ายตำแหน่งแล้ว
เราเราต้องรีบกัน
อันไหนวะข้างในมีคนนะ
There's more in the parking lot.
ไม่รู้กูกันประตูให้อยู่
อืม
ใครว่างไปดูหน่อย
เอ้ยกระสุนหมด
Juggernaut coming
เอ้ยผม
ตัวตัวตัว
this way!
walker
อุ้ย
อยู่ข้างบนอ่ะยิงโดนไหม ยิงอยู่ยิงอยู่
ได้ไป
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ระวังแก๊ส
กูมา
กันประตูกันประตู
ไอ้ประตูยี่สิบวิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
I'm reloading.
เราวิ่งมาข้างหลังเต็มเลย
อ่ามีที่นี่อยู่เป็นเพื่อนกูเลย
อืม
ทำไมอยู่ดีเหมือนเหมือนก็มีศพลอยออกมาวะแบบว่าไม่มีอะไรแต่มีศพลอยออกมา
เจมส์สามารถเจมส์ระวัง
ไม่รู้ไม่เห็น เดี๋ยวกูไปดูก่อน โอเคประตูยังไม่เป็นไร
Claymore's active.
มันน่าจะขึ้นทางแกแหละไอ้เบน
อืม
ไม่ทันเหี้ย
I'm not done yet!
เลี้ยงหลังอยู่
เฮ้ยได้อยู่
Arm to mine.
เติมกระสุนแป๊บ
โอเคตัวใหญ่ตาย
ข้างหลังยังมาเรื่อยๆอยู่หลังซ้าย
เก็บกระสุนกูเห็นไหมว่ากระสุนกู
ไปไป reload อยู่ reload อยู่ไอ้ เฮ้ย
เฮ้ยแกเทีย
สุรคง จะได้จะแล้วหายไปไหน
The Zeke are getting in!
เรียบร้อย
Back to the main hall!
โอ้โหโห inside
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ไป inside ไป inside ไป
ข้างในข้างใน
inside
ไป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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ต้องเรียกข้างใน
โดดลงไปเลยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
โดดไม่ได้วะ
ขาหัก
โอ้โห
โอ้โหเฮีย
พัดนี้
มึงลงมาแบบนี้ เฮ้ยหลังหลังเข้าด้วย
เดี๋ยวนะมันต้องกันในข้างล่างก่อน
เปล่าต้อง eliminate คือต้องพักไม่ต้องต้องต้องกันไว้
ต้องฆ่ามันกันไว้กันไว้ มาแล้ว
ยิงไอ้ที่มันกำลังไต่
ไม่ช่วยครอบดู
Here they come.
โอ้ฝั่งกูเพียบอืมลงมา
แล้วพี่เอ็มยิงไม่ทัน
เฮ้ย
reload
Switching mag!
เดี๋ยวตรงนั้นมีป้อมปืนใช่ไหม
มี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 
เฮ้ยใครตีวะ อืม แอบตีข้างหลังเหรอ
Great work, everyone.
กินลบ
เฮ้ย ลังไป
มีคนวะ
ไกลไกล
ไปที่
ไปไปไป
ไกล
evac zone
ไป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 
เอเรีย
Get the hell out of here!
ผ่าน แล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไปเร็ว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  เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไง
We take this as close to the hotel as we can.
เจอระเบิด ฟ้าลุกเลยสัตว์ปุ๊บ
And then we get off.
ของผมเบ้าอ่ะนะ
เฮ้ย
โยนไอ้สัตว์มึงอยู่ตรงนู้นไอ้ห่า
ก็ผม ยิงนั้นชุบ
Train's loud.
ชุบใครได้
We'll attract Zeke.
สวัสดี ครับวัน
ไม่ไปเป็น
You sure you want
สวัสดีครับ
ระเบิดฟ้าไประเบิดฟ้า
speeding toward the desert in a Zeke magnet?
Huh. Wow, okay.
เดี๋ยว
ถ้าล้มอยู่ในระเบิดฟ้าจะ
Now I have a new nightmare.
ลุกเลย
เดี๋ยวดู เลยว่าใครรี
Let's just get to the hotel, please.
วอยไอ้รีวอย รีวอย
ยังไงวันได้เล่นไอ้นี่ยังได้เล่น
อยู่เลยวะ
Rainbow Six X ยัง
อืม ไม่ได้เลย
วันวันก็เอเขาสายเล่น Rainbow Six
เขาว่าเล่นเขาว่าปรับใหม่งง
เอองงอยู่นะพี่ก็งงอยู่ อาจจะยังไม่ค่อยได้เล่นมากกว่า